สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ที่กำลังรับชมช่องของตุ๊บตับไก่ทองณตอนนี้นะครับพี่น้องค่ะ เช้าวันแสนสดใสพี่น้องตื่นเช้ามาซ้อมลำหลังจากที่บ่ได้ซ้อมมา3 มื้อค่ะ เพราะว่าศิลปินกะไปงานมินิอีเวนต์เนาะค่ะเนาะพี่น้องมื้อนี้มาซ้อมแล้ว ว้าย คนมาใหม่หลาย ๆ พี่น้องพ่อวินกับมา <laughs> มาใหม่กับการซ้อมนี่พี่น้องพระเอกนารากรกับมาแล้วล่าสุดพี่น้อง นางเอกใหม่พี่น้องค่ะนางเอกใหม่กับจิมากับมื้อนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิง คอยเห็นแวบๆผู้งามผู้งามพี่น้องค่ะสิไปขอทายเพิ่นก่อนไปลักทายเพิ่นก่อน เอาบรรยากาศมาฝากพี่น้อง ฝากกดติดตามกด Subscribe ในเด้อพี่น้องเด้อจะไปเอาคลิปมาฝากพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ
แรกแล้วบ่ต้องหยังยาก
ไปเสริมเลย
เออ แห่ธรรมชาตินี่คือดีแล้ว
ตะกี้ก็ซ้ำนี่ล่ะ
แต่งหรอก
เอานางเอกใหม่นะคะ นางเอกใหม่ค่ะหลานพระเอกท็อปธนาชัยค่ะพี่น้อง เอาหลานมาฝากค่ะพี่น้องค่ะ
พี่น้อง
สวัสดีค่ะซื้อมาจังไดค่ะ
แจนค่ะ แจนรัศมีค่ะ
โอ้เจรัศมีมณีโนบบ่นี่
อันนี้พัน
ยาก
เอ้ย
อีกแล้ว
โอ้คนละคนบ่
สัมผัสกับว่ามันนี่นก
อืม
มันนี่ได้ยินตีมันตอบขึ้นว่าอันมันนี่นกมันตีว่าแม่มันสั่นว่าผู้อายผู้น้องคนมาว่าเป็นมันนี่นกมันสั่นว่านกแกนแหมเป็นว่ามันนี่นกแหม
อ่ะเป็นผู้ใดมาจากไสค่ะ ว่ามาก่อนนะ
ถามเขาเบิ่งว่าไผใด
อ่าไผใดค่ะ ว่าจังไดค่ะ
เดี๋ยวมันมา
จ้า
มาจากอำนาจค่ะ อำนาจเจริญ
เอามาบ้านเดียวกันตีนี่
บ้านเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ
เอาเคยไปรับน้ำกันบ่
เคย
อ๋อ
แต่สมัยคุณล่ะค่ะ สมัย
10 ปีขึ้นหลัง
บ้านคือโดนแท้แสดงว่า
ก็เป็นเด็กหน่อยเนาะ
แสดงว่าเป็นหมอลำมาหลายปีแล้วเจ้านี่
แต่ว่ามันคือเฒ่า
ว่าเป็น12 ปีวันที่10 ปีขึ้นหลัง
10 ปีขึ้นหลัง10 ปีขึ้นหลังอีกที
แม่
เคยรำใจกัน
แจนหูจักทอบตอนแจนอยู่ม.2
14
อันนี้ก็อยู่ม
อ่ะตะกี้เราเป็นจังไดค่ะรีวิวดูเราเป็นจังไดตะกี้
กระจังสีลาสวัสดีค่ะ
อี นี่ดาราสองไม้
เอาไปเลยบ่ได้ทำข่อยดอก
เกียนตะกี้รับน้ำกันเป็นเด็กหน่อยละ10 14 15 ปี
เนี่ย
อืม เอาว่ามาดู
ไม่ขึ้นไป
บทบาทพี่นี่เป็นจังไดผู้กำกับบทบาทพี่นี่กับนางเอกใหม่
เอาต้องลองเบิ่งตัว
ที่
เพราะเขาก็
วันแรก
อันตะกี้นั่นล่ำเป็นนางเอกน้ำกันเล่าเป็นนางเอกนั่นล่ะบัดเฮาก็บ่ได้พ้อกันโดนแล้วเนาะ
โอ้นางเอกจริงจริงจังเลยตัวแท้เลย
ก็เป็นนางเอกอยู่นางเอกสมัยตะกี้ล่ะนางเอกกันขึ้นแท่นเขาจริง
โอ้นี่แหละนางเอกที่ได้รับโอกาสแบบนี้แหละเนาะแบบขึ้นแท่นเขาแบงเชียเนาะ
นางเอกเก่าเพิ่นขาเพิ่นล่าเพิ่นลง
อืมแต่ว่าสวยมากนะคะหน้าใสมากเลย เออนี่
เพิ่นผู้ดีเพิ่น
จริงอยู่ใช่ไหม
ผู้ดีเบิ้นเฮียนตี
หัวหน้าเก่าด้วยนี่
เอาหัวหน้าเก้าเจ้า
แม่น
เอาวงเพิ่นไปไสบัดนี้
วงมันกับเพิ่นอยู่บ้านแล้วพ่อเราได้
โอ้เพิ่นกับบริหารที่ทั้งพุ่น
พ่อเราเป็นผู้ใหญ่บ้านเราก็เช่าเฮ็ด
อ๋ออันนี้ก็มาหาประสบการณ์ใหม่
อันนี้ก็เป็นคุณครู
ๆคุณครูเอาคือได้ยินข่าวว่า
แต่ลาออกแล้ว
เออคือว่าลาออกจากครูพุ่น
ก็พ่อเพิ่นเป็นเจ้าของวงที่เขาไปอยู่นั่น
ก็ได้ยินข่าวว่าลาออกจากครูมาเป็นหมอลำเลย
เป็นเจ้าของวงพ่อไปอยู่นั่น
คิดจังไดคิดจังไดจัง
ก็ได้เป็นหมู่กัน
รักในงานศิลป์บอก
เมียนแล้วก็แบบ ไปเป็นครูแล้วมันแบบ มันเด็กหน่อยมันบ่คือสมัยแต่กี้ค่ะ
ขี้เดียวขี้มูกเล็กน้อย ไอ้ว่าไม่ใช่หมานวะนะ ขี้เดียวขี้มูกเล็กน้อยหน่อยนะ ไม่กินข้าวบ่แซ่บเลยไหมอ่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบทบาทนะครับพี่น้องว่าจะเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะเออแต่ฟังเสียงล่ำเนาะพี่น้องเนาะ
ฝากติดตามแน่
มามื้อนี้มื้อแรกด้วยนี่
ฝากติดตามร้านพระเอกท็อปธนาชัยนะคะ
คือยังบอกเพื่อนเอาร้านมาฝาก
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
วิวา เดือนจังเตรียมหอผ้า แล้วตั้งท่ามาตามนัด น้ำหัวใจและความหัก มอบแด่ชายบ่อายเว้า
ยินคำจาง
ไปไปอยู่ตรงนี้กันเลย
โบรับก่อนจะได้เดี๋ยวให้ไอ้เกี่ยวยางมากออกมา
เอาลูกคอย
ต้องก่อนน้องก่อนน้องแรก จะน้องก่อนหลังน้องยางมาหา แก่เล็กเปล่ายางมาหา
เสียงเดียวกันบ่
ผู้หญิงเราก่อน
เอา
ความตั้งใจไหม
ความตั้งใจที่ให้รับความ
โมเมนผู้หญิงโบ
ผู้ชายกัน
ยินนั่งจ้าใช้มาเอา
เขาเอิญมาก่อนเอิญแม่มาหาบ่
ผู้หญิงลำก่อนแล้วก็ผู้ชายต่อ
ผาเลี้ยง
เออโอ้อ่านก่อน
ลำซื้อลำ
ลำซื้ออะไรกันเนี่ยวะลำเลย เอาแคน เดี๋ยว กินไปละเขา
ถามกินได้เขา เอาหอยกัน
ฉากสองได้เก
บ่เพิ่น
เอาอะไรมาโก
ทดสอบการดนตรี
น้องรับก่อน
ครับครับ มุมกล้องบ่ได้วะ
ความตั้งใจอยากเห็นหน้า ไอ้พาเลี้ยงจะนำมา หัวใจน้องคิดฮอดพี่ ไอ้พาเลี้ยงเอ้ย ไอ้นั่นเป็นคนดี ดวงเดือนน้องมีหักอายบ่อายซ้ำดอกจังมา แม่นสิอยู่ฝากฟ้าไกลห่างสิเที่ยวหา เดือนนี้มาบ่ยอมกลับ สิห่วงใจผู้เดียวแท้ น้องบ่แค่คำคนเว้า สิขอเอาอายเป็นคู่ แสนเอาสู่พ่อแม่เจ้าเพิ่นจึงเข้าสู่วิวาห์ เดือนจึงเตรียมห่อผ้า แล้วตั้งท่ามาตามนัด นำหัวใจและความหักมอบแก่ใจ บ่อายเว้า
ยินนางจ่าใช้มาเอา ดวงเดือนเธอคงเอาฟังคำเบาไอ้บ่สวง ลานางเอ้ย เสียงมันเป็นสั่น สุดดวงใจไอ้เป็นห่วง หนักในสวงสิปวงบ้า เวลาเท้าสิยังควง ย่านเดนอ ย่านแต่ไปถือบ่วงปันติดบ่วงชีวาดา ย่านแต่ตายจากความหักหม่อมพนังแฟนนาย เดือนได้เดือน เจ้าผู้ข่าวคือฝ่าย พี่ชายมองบัดย่างไก่น้ำตาไอสิไหล ลัง เฮ็ดให้พี่มีความหวัง เป็นห่วงนางบัดห่างบ้าน มันค่าค้าง อยู่วางสวง โอ้ ยสู่พี่เอ๋ย
ให้พี่หน่อยรำให้ฟัง
จะเป็นแม่แจ๊กัน
หมอจอบ จังหวะจัง